นายกเป็นไข้หมอสั่งงดภารกิจทั้งหมดเอาละเว้ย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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรเฮ้ยสู้ๆเจ้าไวรัสเจ้าคือความหวังสุดท้าย เฮ้ยนายกป่วยเฮ้ยโคโรนาคือฮีโร่ของคนไทยสินะ ของขวัญที่คนจีนมอบให้ชาวไทย ไปกันต่อหมอ confirm นายกไม่ติดไวรัสโคโรนาแค่ป่วยเพราะโหมงานหนักแม่ เสียดายจัง ฮ่า เสียดาย ท่านนายกท่านทำงานหนักอะฮะก็มีป่วยบ้างไม่สบายบ้าง นี่แหละค่ะเขาถึงบอกว่าคนดีมันตายไวคนเลวมันตาย อันนี้คุณชนลี่เนี่ยเขาพูดถึงแบบคนแถวบ้านเขาอะนะครับผมพวกคนดีเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก็เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนไม่ดีเนี่ยก็ อะไรอย่างเงี้ย